ตอนนี้ลูกพี่ป๋องก็คือคนหนึ่งแปดขวบ
ใช่
อีกคนหนึ่งห้าขวบ
ห้าขวบครับ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
คนโตคือ
คนโตเป็นน้ำคนเล็กปลาวาฬ
เราเราวางแผน ให้ลูกยังไงบ้างว่า คิดไหมว่าอยากจะให้ลูกทำอะไรหรือเดินตามรอยเราเข้ามาสู่วงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยอันนี้ไม่ไม่คาดหวังเลยเพราะไอ้การเดินเข้ามาในวงการก็ตามแต่บางทีมันเป็นเรื่องของโชคจังหวะดวงชะตาวาสนาเนอะ
ฮะ
ฉะนั้นก็เลยมองว่าเป็นอะไรก็ได้ขอให้เขาเป็นคนดี
ฮะ
อ่าทุกวันนี้พยายามเหมือนสะกดจิตเขาทุกวันเจอเขากอด เป็นเด็กดีคิดดีทำดีมองโลกในแง่ดีกตัญญูกตเวทีรักพ่อรักแม่รู้จักแบ่งปันรู้จักให้นะครับ
ความจริงไม่ต้องพูดยาวขนาดนั้น
ทำไม
อย่าเป็นเหมือนพ่อคำเดียว อย่าเป็นเหมือนพ่อนะลูกจบ
โอเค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 
แค่นั้นคือเป็นคนดีเรียบร้อย
เดี๋ยวไปสอนใหม่
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด